ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
ชื่อว่าเป็นศาสนสถาน บูชาองค์พระศิวมหาเทพ เทพเจ้าอันสูงส่งที่สุดในศาสนาฮินดู โดยจำลองดุจดั่งทิพย์วิมานที่ประทับพระศิวะบนเทือกเขาไกรลาส ปราสาทเขาพนมรุ้ง เกิดปรากฏการณ์อันน่าอัศจรรย์ มีเพียงหนึ่งเดียวในโลก คือปรากฏการณ์แสงอาทิตย์ผ่านช่องประตูทั้ง 15 ประตู และเชื่อกันว่าผู้ใดได้พบเจอกับปรากฏการณ์แสงอาทิตย์ผ่านช่อง 15 ประตูปราสาท ซึ่งเปรียบดังแสงที่ชำระล้างสิ่งชั่วร้าย และนำพาความรุ่งโรจน์สู่ชีวิตของผู้ที่พบเจอ โอมนมศิวายะ ขอพรบารมีขององค์พระศิวมหาเทพ จงดลบันดาลให้มวลมหาประชาท่านทั้งหลาย จงประสบในความสุขสมปรารถนายิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญ โอม ก่อนประนมดุจดวงปทุม คีรินทรวาดฟอนหน่วยนา ถวายเจ้า องค์ศิวะ เอ๋ยดอกปทุม ผู้ทรงฤทธา บารมี ผู้มิ่งสี บวรกา ช้านานตราบสมัย เอ๋ย บูชา วนา รุงพนมรุง งามเรียกทานศาสนาสถาน พอ ขยมจรี แววเสียงลอยลมมวลพยมบูชา มหาศิวาลัยนพไมยกราบกรานเนิ่นนานนาปีอัญชุลีเกลือเสียนทิสาคเนพนมรุงวนเวียนขน้อยบูชาอาศิรนาตกรรมพร่ำพร้อมบุญญาองค์มหาพระศิวามหาบารมีข้าน้อมอัญชุลี ว่าขอ ว่า
พวงขยมเจเรียนสำเนียง สรรเสริญสำเนียงวอนขอ พระศิวะเจ้า ผู้แปดเก้าฤทธา พาดาพนมรุ้ง คุ้มภัย ห่วงข้าประนมหอนใจ ผ้าไหมแด่พระไทยที่แสนศรัทธา ใจเกินร้อยนำพา บรรดามวลที่เรียงขยมบูชา ขอจงช่วยรักษา ประชาขอจงสุขสราญรมเย็น มือจับจีบอย่าให้พระกรขึ้นลง จงสมประสงค์บูชาลงให้สมหมายหมอลำใจเกินร้อยทั่วทีมงานทั้งหญิงชาย ต่างมาดหมายบูชาวัดน้ำรุง ติดตัวแก้วใสพราวมณีช่างสุดสีบารมีแพร่สำราญทั่วทิศบรรพไปแม้จะเรียงราย ขอมาดหมายสมฤทัยใจวจี ขอมาดหมายสมฤทัยใจ วจี วางสีอัญชลีขึ้นเกศา ขอพรนำพาอันเดชาน่าชื่นชม การแสดงวันนี้ให้ราบรื่นบรรเลงสม สุขอารมณ์สม ไม้ทั้งหญิงชาย ที่บ้านไม้บูชาพนมรุ้ง ปราสาทพนมรุ้งที่นับถือและบูชา ให้เป็นดังแสงทิพยาโลกเมฆา ใสสว่างฟ้าทั่วอารามหายมืดมน
สมบันดาลดลใจเกินร้อย น้อมลงบูชา ตราบใดไม่สิ้นแสงสุริยันและจันทรา ตราบนั้นศรัทธาพระศิวะเจ้าไม่เสื่อมค่า ตราบใดที่เหมันต์ คิมหันต์ วาสนาวนเวียน ตราบนั้นพนมรุ้งยังแต่งาม ณ ดินแดนนี้ กราบสวัสดีพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำ พี่น้องเมืองมหาสารคามทุกท่าน ผมเปิดบ้านไว้บริการคนอกหัก ที่อาการสุดหนัก ให้มาพักรักษาใจ จะเป็นเรือหรือยังเพิ่งโดนก็ได้ เชิญเข้ามาอาศัย ผมเปิดให้พักฟรี ที่หน้าบ้านมีป้ายกระดานอันใหญ่ เขียนว่าบ้านพักใจ ถามใครๆ ก็รู้ดี ด้านบริการผมรับประกันเต็มที่ อกหักมาหลายปี เลยรู้วิธีรักษา น้ำใบบัวบก เตรียมไว้แก้ใจบกช้ำ มีเหล็กคอยดาม ผมภาษ น้ำตา มียาแก้ปวด ให้กินให้นวดให้ทา พร้อมให้คำปรึกษา เรื่องปัญหาของข้า ประกาศไป ถ้าใครสนใจรีบติดต่อ อกหักมาแล้วก็อย่ามารอให้เนิ่นนาน รีบมารักษา ผมรอเยียวยาทุกทาง ก่อนจะสายเกินการ เชิญแวะมาบ้านพักใจ ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านพักใจหมอลำใจเกินร้อยครับ น้ำใบบัวบก เตรียมไว้แก้ใจบกช้ำ มีเหล็กคอยดาม พร้อมผ้าซับน้ำตา มียาแก้ปวด ให้กินให้นวดให้ทา พร้อมให้คำปรึกษา เรื่องปัญหาของข้า ประกาศไป ถ้าใครสนใจรีบติดต่อ อกหักมาแล้วก็อย่ามารอให้เนิ่นนาน รีบมารักษา ผมรอเยียวยาทุกทาง ก่อนจะสายเกินการ เชิญแวะมาบ้านพักใจ ขอบคุณครับ ประกาศไป ถ้าใครสนใจรีบติดต่อ อกหักมาแล้วก็อย่ามารอให้เนิ่นนาน รีบมารักษา ผมรอเยียวยาทุกทาง ก่อนจะสายเกินการ เชิญแวะมาบ้านพักใจ ผู้ใดปรบมือขอมีเงินล้านในกระเป๋าครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณได้ยินเสียงปรบมือ ขอบคุณทุกกำลังใจ บัตรทุกใบ หัวใจทุกดวงจากพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำ สิ่งนี้ของผมพิธีกรหนุ่มนิรันดร์ เพชรศิลา พร้อมด้วยทีมงานหมอลำใจเกินร้อยทุกๆ ชีวิต กราบคารวะทางพระภูมิเจ้าที่ พระแม่นางธรณี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย กราบนมัสการไปทางพระเถรานุเถระทุกรูปทุกองค์ ผู้เป็นประมุขประธานฝ่ายสงฆ์ แล้วก็วันนี้กราบขอบคุณทางพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำ พี่น้องจากทุกสถานที่ พี่น้องแฟนคลับหมอลำใจเกินร้อย พร้อมด้วยคุณแอน อรดี อรดีแบนด์ เต็มรุ่ง เต็มวง เต็มรูปแบบนะครับ ที่พี่น้องเสียสละเวลาอันมีค่า เดินทางมาให้กำลังใจค่ำคืนวันนี้กับคอนเสิร์ตปิดฤดูกาล ฤดูกาลที่ 9 กับหมอลำใจเกินร้อย ขอบพระคุณทางพี่ๆ เจ้าที่ตำรวจผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ทุกท่านทุกนาย เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองที่มาอำนวยความสะดวกดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำ แล้วก็ขอ